ก็ สวัสดีนะครับผม สวัสดีตอนค่ำนะครับ วันนี้ก็ พาทุกคนนะครับมา อาอยู่เวียงฝางนะครับ เวลายามแลงนะช่วงนี้ก็ ประมาณหกโมงครึ่งนะครับ ประมาณหกโมงครึ่งละนะครับ สภาพอากาศตอนนี้ก็ดูเป็นมืดๆครึ้มๆนะครับ มีลมโตยนะครับ มีลมกระโชกโตยแล้วก็ บอกว่าฝนจะตกก่อนนะครับ วันนี้ก็พาทุกคน พาทุกคนมาเตลแอลกาดฝางกัลยานะครับ วันนี้ก็วันเสาร์วันเสาร์วันนี้ก็มี งานหลายงานนะครับอำเภอฝางของเราก็มีงานว่ายน้ำแข่งกันแข่งขันกันว่ายน้ำแล้วก็มีงานไทยใหญ่เฟสนะครับที่บ้านแม่ใจใต้นะครับผมทุกคน วันนี้ก็พาทุกคนดูฮะดูภาพบรรยากาศ ที่ กาดฝางกัลยานะครับ นี่ก็มีร้านขนมเส้นกำลังมาตั้งนะครับ อันนี้ก็เป็น ชาเลี้ยวเป็ดพะโล้นะครับเป็ดพะโล้ สวัสดีครับผม
พะโล้ค่ะ
ตาเป็ดพะโล้อันนี้อันนี้ขายถึงกี่โมงครับ
ขายถึงสองทุ่มค่ะ
ขายถึงสองทุ่มเนาะเจ้าเจ้าเก่าเจ้าประจำ
เจ้าสี่สิบสี่นะคะ
โอ้สี่สิบปีแล้วนะครับผม
ค่ะ
เนี่ย ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม นี่ก็มา บอกว่าวันนี้วันนี้รู้สึกว่าวันเสาร์นะครับวันเสาร์ก็ บ่ค่อยมีคนมาขายกันนักนะครับผม นี่ก็เป็นร้านนี่อ๋อขาย เสียงละกา
ขนมจีบซาลาเปาค่ะมีผักนิดหน่อยค่ะปลูกเองเจ้า
อ๋อ ครับผม
ซาลาเปา
อ๋อวันนี้ขนมจีบหมดแล้วเนาะ ขายเว้ย
นี่ขายดีค่ะ
วะ
ร้อยสิบจ้ะ
นี่ก็เป็นในในกาดในกาดฝางกัลยานะครับผม วันนี้วันนี้ วันนี้เพื่อนแบบมาขายกับข้าวกันนะครับ พาทุกคนชมบรรยากาศ ตลาดนะครับตลาดฝางกัลยาตอนเย็นนะวันนี้วันเสาร์นะก็ พ่อค้าแม่ค้าที่เพิ่นมาขายกับข้าวก็ แบบมากันนะครับ วันนี้เพิ่นแบบมาแบบมาขายกับข้าวกันครับ
โอ้เอาหมดแล้วค่ะ
อ๋อหมดแล้วเพิ่นปีกันแล้วเนาะ อ๋อมาค่ำไปหน่อย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น
นี่
ของหวาน
เป็ดกินไก่กันไหว
อ๋อ
แม่ค้ากับข้าวกันเลยไม่มี
ไม่ค่อยมีเนาะ
เจ้า
คนกินของไหว้กันเนาะ โซนทางนี้ก็จะเป็นโซน พักนะครับโซนพักแล้วก็โซนผลไม้เข้าไปทางในก็จะเป็นอาหารสดแล้วก็พวกผักสดนะครับผมทุกคน
ก็เอาอันสิ่ง หวานยำค่ะ
อันนี้หนังยำหนังหนังวัวไหมครับ
หนังควายค่ะ
เอาหนังควาย
เจ้า
อ๋อ
หนังควายยำค่ะ
หนังควายยำ
เจ้า
อยู่เนี่ยอยู่ที่กาดฝางกัลยานะครับถ้าใครอยากกินหนังควายยำ
จ้า
ขอบคุณครับผม โอ้วันนี้ของกินหมด แล้วนะครับมาค่ำไปหน่อย <laughs> มาค่ำไปหน่อย
น้อยเจ้า
ครับผม
จ่ายเยอะกว่า
อ๋อ นี่เขาจ่ายเยอะ ปกติตรงนี้ก็จะเป็นอาหารสดนะครับอาหารเป็นกับข้าวนะครับผม ปกติก็เพื่อนจะมาขายกับข้าว กันเต็มนี่เลยนะครับแต่พอดี มานี่วันมันตรุษจีนเนาะเพื่อนก็ คนจ่ายตลาดก็น้อยแล้วก็ กับข้าวก็หมดแล้วนะครับเพราะว่ามัน มันค่ำแล้วนะครับแอดมินมาค่ำนะครับทุกคน นี่เดี๋ยวผมพาทุกคนนะครับ ดูบรรยากาศข้างนอกกันนะครับอ่า บรรยากาศวันนี้ก็ มืดมืดครึ้มๆครับทุกคนดูมืดมืดฝนนะครับ มืดฝนก็มืดอย่างบอกฮู้นะครับ ก็ใครรับชมอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ตัวนะครับ ภาพบรรยากาศตอนเย็น ตอนนี้ก็ รถรถอ่าส้มรถรถเมล์รถบัส กำลังไปตาตอนพุ่นละนะครับ โอ้วันนี้ก็เนี่ยฮะตอนเย็นดูดูต้นไม้ครับทุกคน มีลมพัดนะครับ มีลมมีลมเย็นนะครับบอกว่าฝนตกตังใดนะครับ บอกว่าฝนตกตังใด เดี๋ยวพาทุกคน เตียวแอลนะครับผม พาทุกคนเตียวแอลนะครับ เออวันนี้วันนี้ก็ ดูรู้สึกว่าเอ่อรถเยอะนะครับรถเยอะ รถนักรถหลายเนาะ เพราะว่า วันนี้ก็มีการ แข่งขันว่ายน้ำนะครับแล้วก็ มีงานไทยใหญ่เฟสนะครับที่บ้านแม่ใจใต้นะครับผม ดูภาพบรรยากาศตอนนี้ ดูฟ้าครับมืดๆครึ้มๆเลย รถก็นักนะครับวันนี้ วันตรุษจีนเลยเนาะนะครับผมทุกคน